ค่ะทีนี้มันจะมีคะแนนพิเศษนะคะสำหรับนักเรียนที่สามารถลงได้หมดแป้นเลยก็คือทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ถ้าสมมตินักเรียนลงได้ทั้งหมด 6 ตัวของประถมนะคะ นักเรียนจะได้รับคะแนนพิเศษเพิ่มอีก 25 คะแนน ยกตัวอย่างเช่นคำนี้ค่ะ police ที่แปลว่าตำรวจนะคะ เราก็นับคะแนนไปตามปกติ แล้วมาบวกเพิ่มอีก 25 คะแนนลองนับกันดูนะคะ อันนี้คูณ 2 ทั้งคำแล้วก็ทับตัวนี้นะคะที่คูณ 3 เฉพาะตัว3คูณ 1 เป็น 3 บวกไปเป็น 6 7 8 9 10 11 12 แถวนี้จะได้ทั้งหมด 12 และคูณ 2 ทั้งคำ 12 คูณ 2 เป็น 24 24 บวกเพิ่มไปอีก 25 25 นี่มาจากคะแนนพิเศษที่เรา Bingo นะคะ 24 บวก 25 ก็จะเป็น 49 คะแนน เพราะฉะนั้นตานี้นักเรียนจะได้ทั้งหมด 49 คะแนนค่ะ